หวางเจี่ยน เทพสงครามไร้พ่าย ในบรรดายอดทหารของแคว้นฉินที่กร้าวแกร่งแทบจะทุกตัวคนนั้น ไป่ฉี่และหวางเจี่ยนได้รับการยกย่องให้เป็นที่สุดแห่งเทพสงคราม เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหลียนพอและหลี่มู่แห่งแคว้นจ้าว รวมเป็นสี่เทพสงครามแห่งยุคจ้านกว๋อ หวางเจี่ยนเป็นชาวแคว้นฉินโดยกำเนิด พื้นเพเป็นชาวเมืองผิงหยาง ในวัยเด็กชื่นชอบศึกษาการทหาร และต่อมาเมื่อวัยหนุ่มก็ได้เข้ารับราชการทหารในแคว้นฉิน ได้ไต่เต้าขึ้นมาโดยลำดับ สมรภูมิผิงหยางล้างอายแคว้นฉิน สองร้อยสามสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาลปีที่ สิบเอ็ด ในรัชกาลฉินอ๋องเจิ้ง แคว้นฉินยุให้แคว้นจ้าวตีแคว้นเยียน ระหว่างนั้นฉินอ๋องเจิ้งก็ฉวยโอกาสให้สามแม่ทัพใหญ่ ได้แก่หวนหยี หวางเจี่ยน และหยางตวนเหอ กรีธาทัพเข้าตีดินแดนแคว้นจ้าว โดยอ้างว่าเพื่อช่วยแคว้นเยียนที่ถูกแคว้นจ้าวรังแก ทั้งสองฝ่ายชิงชัยกันในสมรภูมิเมืองผิงหยาง บ้านเกิดของหวางเจี่ยนเอง กองทัพสายแรกของหวนหยีและหยางตวนเหอ ยึดได้หกเมืองแห่งเหอเจียจิ้น และรวมถึงเมืองอันหยางและเมืองเย่ของแคว้นจ้าว กองทัพแคว้นจ้าวที่นำโดยแม่ทัพผางนวลพ่ายแพ้ยับเยิน ส่วนกองทัพอีกสายของหวางเจี่ยนนำทัพบุกตีแคว้นจ้าว ยึดได้มากถึงเก้าเมือง รวมถึงเมืองเหลียวหยาง และเมืองเอ้อหยี่ในเขตซั่งต่างจิ้น โดยเฉพาะเมืองเอ้อหยี่นี้เป็นชัยภูมิสำคัญของซั่งต่างจิ้น แคว้นฉินเคยเสียดินแดนนี้ไป เมื่อทัพฉินพ่ายแพ้สงครามให้แก่แม่ทัพเจ้าเช่อแห่งแคว้นจ้าวในสมัยของฉินเจ้าเซียงอ๋อง ทวดของฉินอ๋องเจิ้ง เป็นการพ่ายแพ้ที่อัปยศครั้งหนึ่งของแคว้นฉิน ชัยชนะครั้งนี้ของหวางเจียนจึงเหมือนเป็นการชำระแค้นชำระความอัปยศของกองทัพฉินที่รอคอยมาเนิ่นนาน ประจันหลี่มู่สยบแคว้นจ้าว หลังจากที่กองทัพฉินที่นำโดยแม่ทัพหวนหยีต้องพ่ายแพ้ต่อหลี่มู่แห่งแคว้นจ้าวอย่างหมดรูปที่เมืองเฟย แคว้นฉินก็หันไปทำศึกต่อเนื่องในพื้นที่อื่นก่อน โดยใช้แผนหนอนบ่อนไส้ทำลายแคว้นจ้าวจากภายในให้เน่าเสียก่อนที่จะยกทัพใหญ่มาโจมตีอีกครั้ง แคว้นฉินได้ติดสินบนกัวไคเสนาบดีแคว้นจ้าวให้กีดกันหลี่มู่ทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้หลี่มู่ได้กลับมาจากชายแดนเพื่อมารับศึกกับแคว้นฉิน คราวนี้แคว้นฉินแบ่งกองทัพออกเป็นสองทาง ทางหนึ่งนำโดยแม่ทัพหวางเจียนให้เป็นแม่ทัพใหญ่นำทัพไปทางซ่างต่างจิ้นบุกไปทางจิงจิ้ง หรือในเขตมณฑลเหอเป่ยในปัจจุบัน และอีกสายหนึ่งให้แม่ทัพหยางตวนเหอนำทหารในเขตพื้นที่เหอเจี้ยนเข้าล้อมนครหานตานไว้ และให้มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วอีกหน่วยหนึ่งนำโดยแม่ทัพเจียงขุยคอยสนับสนุนกองทัพทั้งสอง แคว้นจ้าวจำเป็นต้องเรียกแม่ทัพหลี่มู่กลับมารับศึกใหญ่ในครั้งนี้ และยันทัพแคว้นฉินเอาไว้ได้ทุกสาย แต่สุดท้ายแล้วแม่ทัพหลี่มู่ผู้เกรียงไกรกลับโดนกอไคกังฉินใส่ร้ายข้อหากบฏ จนถูกจับและถูกประหาร กองทัพแคว้นจ้าวไม่สามารถต้านทานกำลังกองทัพแคว้นฉินได้ กอไคกับเจ้าอ๋องเชียนแอบหนีออกจากเมืองมาสวามิภักดิ์ต่อแคว้นฉิน แคว้นจ้าวล่มสลายลงใน สองร้อยยี่สิบแปด ปีก่อนคริสตกาล ส่วนองค์ชายเจ้าเจีย เชื้อพระวงศ์แคว้นจ้าว นำทหารบางส่วนหนีไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เมืองไต้ตี้ทางตอนเหนือ สถาปนาตัวเป็นไต้อ๋องเจียแห่งแคว้นใต้ แต่ก็ถูกแคว้นฉินกลืนกินในอีกไม่กี่ปีต่อมา น้ำเชี่ยวไม่ขวางเรือ ขอเกษียณอายุราชการ ภายในระยะเวลา เจ็ด ปี แคว้นฉินล่มแคว้นหาน แคว้นจ้าว แคว้นเว่ย และแคว้นเยียนลงได้อย่างราบคาบ เหลือเพียงสองแคว้นใหญ่คือแคว้นฉู่และแคว้นฉี สำหรับแคว้นฉีนั้น แม้มีพื้นที่กว้างขวาง แต่การทหารไม่เข้มแข็งเท่าที่ควร จึงไม่น่ากังวลนัก สิ่งที่เป็นปัญหาหนักสำหรับแคว้นฉิน คือแคว้นฉู่ที่มีกำลังทหารเข้มแข็ง ในครั้งแรกนั้นฉินอ๋องเจิ้งหารือขุนนางทั้งปวงเรื่องแผนบุกขยี้แคว้นฉู่ หันไปสอบถามกำลังทหารจากแม่ทัพใหญ่หวังเจียน หวังเจียนประเมินกำลังแล้วเห็นว่าต้องใช้ไพร่พลจำนวน หกแสน คน จึงจะเอาชนะแคว้นฉู่ได้ ในขณะที่หลี่ซิ่นแม่ทัพหนุ่ม ผู้เคยยกทัพเหยียบแคว้นเยียนมาแล้ว จนเยียนอ๋องสี่ต้องหนีไปคาบสมุทรเหลียวตง และตัดศีรษะไท่จื่อตันโอรสของตนเองมาเซ่นกองทัพแคว้นฉิน เพื่อซื้อเวลาอยู่รอดไปพลางๆ เห็นว่าการตีแคว้นฉู่นั้นกองทัพแคว้นฉินเพียง สองแสน นาย ก็สามารถที่จะล่มแคว้นฉู่ลงได้แล้ว ฉินอ๋องเจิ้งเห็นข้อเสนอของหลี่ซิ่นน่าสนใจ ในใจนึกปรามาสหวังเจียนผู้ชาญศึก ท่าทางจะแก่ชราแล้วจริงๆ ความห้าวหาญจึงไม่อาจสู้แม่ทัพรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างหลี่ซิ่นได้ ฉินอ๋องเจิ้งจึงมอบหมายภารกิจตีแคว้นฉู่ในครั้งนี้ให้แก่หลี่ซิ่นและเหมิงเถียนเป็นผู้ดำเนินการ หวังเจียนเห็นว่าเมื่อฉินอ๋องไม่เชื่อถือศักยภาพของตนแล้ว จึงถวายฎีกาขอเกษียณอายุตัวเองออกไปพำนักที่เมืองผิงหยางบ้านเกิด ทว่าศึกในครั้งนี้ก็จบลงด้วยความปราชัยอย่างย่อยยับของกองทัพฉิน เซียงเอี้ยนแม่ทัพชำนาญศึกของแคว้นฉู่ใช้วิธีปล่อยให้กองทัพฉินบุกตีเมืองเผิงยี่กับฉินชิวได้ตามอำเภอใจ หลังจากนั้นจึงนำกำลังหลักตลบเข้าพื้นที่หนานจิ้น ซึ่งในอดีตเป็นเมืองหลวงของแคว้นฉู่ที่ถูกแคว้นฉินยึดไปได้หลายสิบปี กลับคืนมาได้ โดยอาศัยการประสานงานกับชางผิงจิน อดีตอัครมหาเสนาบดีแคว้นฉิน ซึ่งในภายหลังกลับใจมาอยู่เข้าข้างแคว้นฉู่ ซึ่งเป็นแคว้นบ้านเกิดของตัวเอง และได้กลายเป็นอ๋องคนสุดท้ายของแคว้นฉู่ ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้ จึงทำให้กองทัพแคว้นฉินที่นำโดยหลี่ซิ่นต้องพ่ายแพ้ต่อแคว้นฉู่อย่างย่อยยับ หลี่ซิ่นต้องรีบนำทัพกลับมาช่วยหนานจิ้น แต่เพราะเร่งรีบทหารจึงอ่อนล้า เป็นช่องให้เซี่ยงเอี้ยนตามตี เซี่ยงเอี้ยนนำทัพไล่ตีกองทัพฉินสามวันสามคืน ยึดพื้นที่ที่เสียไปทั้งหมดกลับมาได้ในคราวเดียว สังหารผู้บัญชาการทัพไปเจ็ดคน ทหารฉินล้มตายมากมาย หลี่ซิ่นกับเหมิงเถียนปราชัย ต้องกลับมารับโทษต่อฉินอ๋องเจิ้ง ฉินอ๋องอ้อนวอนคืนทัพ ความพ่ายแพ้ของหลี่ซิ่นสร้างความอัปยศให้แก่ฉินอ๋องเจิ้งเป็นอันมาก พระองค์ลงทุนเสด็จไปง้อแม่ทัพเฒ่าหวางเจี่ยนถึงเมืองผิงหยาง อ้อนวอนให้กลับมานำทัพอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ไม่ว่าจะเงื่อนไขอะไรก็ตามที่แม่ทัพเฒ่าขอ เขาจะไม่ปฏิเสธทุกอย่าง หวางเจี่ยนปฏิเสธฉินอ๋องเจิ้งอยู่หลายครั้งหลายหน แต่ฉินอ๋องก็พยายามอ้อนวอนหลายครั้งหลายหนเช่นเดียวกัน ท้ายที่สุดหวางเจี่ยนจึงยื่นคำขาดต่อฉินอ๋องว่า พระองค์ต้องมอบกำลังทหารหกแสนนายให้เขาเท่านั้น เขาจึงจะยอมออกศึก ฉินอ๋องเจิ้งสอบถามถึงสาเหตุที่ต้องใช้ทหารมากมายขนาดนั้น แม่ทัพเฒ่าหวางเจี่ยนก็ชี้แจงให้ฟังว่า เพราะแคว้นฉู่เป็นดินแดนที่กว้างขวางสามารถระดมพลได้นับล้าน การรบสมัยนี้ต่างจากอดีตที่ใช้รถศึกเรียงราย ประจันบานไม่กี่วันก็รู้ผล แต่ตอนนี้การรบพุ่งเพื่อจะผนวกแคว้นฉู่มาเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นฉินเรานั้น ต้องรบในทุ่งกว้างทางไกล พบคนก็ฆ่า พบค่ายก็ตี ตัดหัวเชลยเป็นหมื่น บางครั้งต้องล้อมเมืองเป็นปีๆ ทหารหกแสนนายนี้นับว่าไม่มากเลย ฉินอ๋องเจิ้งเมื่อได้ฟังเหตุผลของหวางเจี่ยน ผู้เชี่ยวชาญในการรบ จึงมอบกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้ตามที่หวางเจี่ยนขอ เพื่อที่จะจัดการทำศึกผนวกแคว้นฉู่ให้ได้ เรียกร้องที่ดินให้สิ้นระแวง ก่อนออกศึกหวางเจี่ยนขอพระราชทานที่ดินไว้เป็นหลักประกันแก่ตัวเองและลูกหลาน ฉินอ๋องเจิ้งกล่าวว่าท่านแม่ทัพฝีมือเป็นหนึ่งในแผ่นดิน รบชนะกลับมาลาภยศก็ไม่ขาด ใหญ่ต้องกังวลเรื่องนี้ด้วย หวางเจี่ยนทูลว่าเขาเองนั้นแก่ชรา ที่ทูลขอที่ดินก็เพื่อลูกหลานในวันข้างหน้า ฉินอ๋องก็ให้ตามที่หวางเจี่ยนขอทุกประการ ครั้นยกทัพพ้นด่านหานกู่หรือหานกู่กวนมาแล้ว หวางเจี่ยนยังถวายฎีกาขอที่ดินเพิ่มเติมอีกครั้ง แม่ทัพที่ติดตามหลายคนเห็นว่าการกระทำเช่นนี้น่าจะเป็นการไม่สมควร แต่หวางเจี่ยนให้เหตุผลว่าตอนนี้กองทัพแคว้นฉินจำนวนหกแสนนายอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา ทหารแทบทั้งหมดของแคว้นอยู่ในมือของแม่ทัพอย่างข้า มีหรือที่เจ้าแคว้นจะไม่ระแวง ที่ขอพระราชทานที่ดินมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้ฉินอ๋องเจิ้งไม่ทรงระแวงว่าจะคิดคด หากท่านอ๋องวางใจ พวกเราก็สามารถทำศึกอย่างไร้กังวล และนี่ก็นับได้ว่าเป็นความฉลาดทางการเมืองประการหนึ่งของหวางเจี่ยนที่รู้และเข้าใจอุปนิสัยนายเหนือหัวอย่างฉินอ๋องเจิ้งเป็นอย่างดี คืนสมรภูมิถล่มแคว้นฉู่ เมื่อได้ข่าวกองทัพแคว้นฉินหกแสนนายยกทัพมาเหยียบแคว้นฉู่ แคว้นฉู่ก็เตรียมการตั้งรับอย่างเต็มที่ แต่แม่ทัพหวางเจี่ยนกลับให้ทหารตั้งค่ายมั่นคง ฝึกกระโดดสูงยกน้ำหนักขว้างหินแข่งขันกันในค่าย ใครชนะก็เลี้ยงสุราไม่เปิดฉากรบเสียที เซี่ยงเยี่ยนแม่ทัพใหญ่ของแคว้นฉู่ส่งทหารไปท้ารบด่าหน้าค่ายทุกวัน ก็ไม่มีการตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกแต่อย่างใด จนในที่สุดกองทัพแคว้นฉู่ก็หย่อนยานลงเป็นลำดับ จนเมื่อแคว้นฉู่เคลื่อนกำลังพลส่วนหนึ่งไปประจำการทางตะวันออก จึงเป็นโอกาสที่หวางเจี่ยนเฝ้ารอคอยมาเนิ่นนาน เมื่อจังหวะที่เขารอคอยมาถึง กลางงานเลี้ยงในคืนหนึ่ง หวางเจี่ยนลุกขึ้นพูดด้วยเสียงอันเคร่งขรึมผิดจากปกติ ปลุกให้เหล่าทหารนึกถึงความพ่ายแพ้เมื่อครั้งก่อน นึกถึงดินแดนที่เสียไป นึกถึงชีวิตทหาร ครอบครัว มิตรสหายที่สิ้นไปกลางสมรภูมิ เรียกร้องว่าศึกครั้งนี้เป็นการทวงเกียรติยศของแคว้นฉินคืน เราจะถล่มฉู่ให้ราบในคราวเดียว บรรดาทหารทั้งหลายที่รอคอยวันนี้มาเนิ่นนานต่างขานรับ ไม่ชนะจะยอมตาย ร่วมกันบุกจู่โจมทัพฉู่กลางดึก กองทัพแคว้นฉู่ตั้งรับไม่ทันได้แต่ถอยร่น แคว้นฉินจึงรุกคืบยึดแผ่นดินฉู่ลึกเข้าไปเรื่อยๆในสมรภูมิสุดท้าย ที่หนานชิน ชูอ๋องชางผิงจิน ชูอ๋องคนสุดท้าย ผู้ที่เปลี่ยนฟากย้ายฝั่งจากอัครมหาเสนาบดีของแคว้นฉินมาเป็นอ๋องสุดท้ายของแคว้นฉู่ถูกสังหารตายในที่รบ แม่ทัพใหญ่อย่างเซี่ยงเยี่ยนทนรับความอัปยศที่สูญเสียแคว้นไม่ไหว เชือดคอตาย ทำให้กองทัพแคว้นฉู่แตกทลายย่อยยับ ในปีรุ่งขึ้น หวางเจียนยกทัพข้ามแม่น้ำฉางเจียงกวาดเอาดินแดนแถบเจียงหนานมาขึ้นกับแคว้นฉินได้ทั้งหมด รวมถึงแคว้นเย่แคว้นเล็กๆในอารักขาของแคว้นฉู่เดิมด้วย แคว้นฉินทำลายแคว้นฉู่เป็นแคว้นที่ห้า ผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นฉินได้ใน สองร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ตรงกับรัชสมัยของฉินอ๋องเจิ้งปีที่ ยี่สิบสี่ นอกจากหวางเจียนแล้ว บุตรชายของเขาหวังเปินก็มีผลงานในการรวมแผ่นดินไม่น้อย ตระกูลหวางจึงได้รับการยกย่องจากคนในแคว้นฉิน ตั้งแต่ประชาชนจนถึงนายเหนือหัวอย่างฉินอ๋องเจิ้งอย่างสูง ตกมาถึงรัชสมัยของฉินเอ้อซื่อหวงตี้หรือจักรพรรดิฉินที่สอง หูให้ หวางเจียนและหวางเปินในเวลานั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว หวางลี่ทายาทของพวกเขา ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานปู่ของหวางเจียน ได้เป็นแม่ทัพฉินต่อมาตามรอยพ่อและปู่ ทว่าในสงครามที่แคว้นฉินยกทัพไปปราบปรามแคว้นจ้าวที่ก่อกบฏฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ หวางลี่ผู้เป็นแม่ทัพเกิดพ่ายแพ้และถูกจับเป็นเชลยของเซี่ยงอี่ หลานปู่ของเซี่ยงเอี้ยน ผู้นำทัพแคว้นฉู่คนสุดท้าย เซี่ยงอีได้นำทัพแคว้นฉู่มาช่วยแคว้นจ้าวไว้ได้ในเวลานั้น และในเวลาต่อมาเซี่ยงอีผู้นี้นี่เองที่ร่วมกับหลิวปังโค่นล้มจักรวรรดิฉินลงได้เป็นผลสำเร็จ พงศาวดารสื่อจี้ของซือหม่าเชียน ซึ่งเป็นเอกสารประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญ ได้วิจารณ์แม่ทัพหวางเจี่ยนเอาไว้ว่า หวางเจี่ยนเป็นแม่ทัพผู้ที่เก่งกาจสามารถรวบรวมแผ่นดินมาให้แก่ฉินอ๋องได้ แต่เขาไม่ได้มองไกลไปกว่านั้น ไม่ได้ช่วยให้จักรพรรดิปกครองบ้านเมืองอย่างร่มเย็น กลับยอมไหลไปตามสถานการณ์ เพื่อให้ได้มีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขในช่วงชีวิตของตนเอง จึงอาจส่งผลให้หลานของเขาอย่างหวังลี่ต้องประสบความพ่ายแพ้ต่อเซี่ยงหวี่ ต่อข้อวิจารณ์ของซือหม่าเชียนนี้ อาจจะไม่ถูกต้องเสียทั้งหมด เมื่อมองด้วยใจเป็นธรรมแล้ว จะเห็นว่าหน้าที่ของหวางเจี่ยน เป็นหน้าที่ของทหารหาญที่ออกแนวหน้าทำศึก เขาอาจไม่สันทัดการบริหารบ้านเมือง และอาจจะไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของขุนทหาร ความล่มสลายของฉินเกิดจากหลายเหตุปัจจัย จึงไม่อาจกล่าวว่าหวางเจี่ยนเห็นแก่ระยะสั้นทิ้งระยะยาวได้ หวางเจี่ยนได้ทำหน้าที่ของทหารอย่างเต็มภาคภูมิ และรักษาตัวรอดในยุคที่ขุนพลแทบไม่ได้ตายดีเลยสักคน ก็นับได้ว่าเขาเป็นสุดยอดขุนพลในหน้าประวัติศาสตร์สงครามจีนคนหนึ่ง